ครับคลิปนี้จะมา สาธิตการขันคอกีตาร์นะครับ เริ่มที่กีตาร์โปร่งครับ ก็คืออันดับแรก ให้เราเช็คคอก่อนว่าคอเรา มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะ ผม set up ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทุกอย่างเป๊ะหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาขันให้มัน งอให้แอนดูงอบ้างแอนบ้างดูนะครับ วิธีเช็คก็เหมือนเดิมนะครับ กด fret ที่ 1 กับ fret สุดท้าย ของสายที่ 6 นะครับ แล้วก็ดูระยะห่างตรงเนี้ยนะครับ กีตาร์ที่ดีเนี่ย คอกับสายมันควรจะขนานกันไปนะครับ หรือว่า คอกีตาร์อาจจะตกท้องช้างมาสักนิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวนะให้พอแบบประมาณ กระดาษ แข็งสักนิดแผ่นหนึ่งประมาณบัตร ATM อะไรเงี้ยนะ นิดหน่อยๆคือกดลงไปได้นิดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือกำลังดี ทีนี้ หลักการขันง่ายๆก็คือ ถ้าเราขันเข้านะครับขันลง เหล็กด้านในก็จะดัดตัวให้งอมาโค้งมา ด้านหน้านะครับ มันก็ทำให้คอกีตาร์เนี่ยเข้าไปใกล้สายมากขึ้น ก็ทำให้สายมันต่ำ ทีนี้พอเราขันมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ขันขึ้นบน คอกีตาร์ก็จะงอมาอีกด้านหนึ่ง มันก็จะทำให้สายมันสูง นะครับ เดี๋ยวผมลอง ขันให้คอมันงอก่อนนะครับ อันนี้ คือคลายออกนะครับ คลายตัว สั้นหลอดเหล็กดามคอด้านใน นะครับ ตอนนี้คองอ คอโค้งมาทางด้านหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวจะกดลงไปได้มากกว่าเดิมนะครับเนี่ย แต่กี้กดได้นิดเดียวนี่กดลงไปได้ประมาณสักมิลหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้สาย ช่วงตรงกลางเนี่ยสูง นะครับเราเล่นคอร์ดมันก็จะกดยากสักนิดหนึ่ง ที่เอาขันกลับ ที่ลองขันให้คอแอนบ้างแอนมาด้านหน้านะครับ มันก็จะทำให้สายมัน ใกล้กับ fingerboard มากขึ้นทำให้เรากดง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันแอนมากไปเนี่ย มันก็จะตีเฟดนะครับ เกิดเสียง buzz ตอนนี้คอนี่กลับมาตรงปกตินะครับ กลับมาเหมือนเดิมอยู่ นะฮะ มันจะมีช่องนิดเดียวเองกดไปได้นิดหนึ่ง ทีนี้ผมจะขันให้มันแอนมาด้านหน้าบ้างนะครับ ก็คือขันเข้า ตอนนี้แอนมาแล้ว ตอนนี้คือคอมันจะโค้งมาโดนสายเลยนะครับ โค้งมาโดนสาย ตอนนี้เวลาเราดีด แรงๆเนี่ยก็จะมีเสียงตีเฟดมาแล้ว เห็นไหมฮะ เสียงตีเฟดเริ่มมาเสียงบัสนะครับ แต่ข้อดีคือมันจะกดง่ายมากนะครับ มันจะ นิดเดียวก็กดนิดเดียวก็ลงเลยฮะ แต่ว่าเสียงที่ได้คือมันจะมีเสียงแปลงๆทีเฟกนะฮะ sustain ก็จะสั้นด้วย นะครับ อันนี้คือลักษณะของคอแอน ครับ ความจริงเรื่องการขันเนี่ยเราควรจะขันไปสักรอบหรือ2รอบแล้วเว้นระยะไว้สัก10นาที15นาทีนะครับ เพื่อให้ไม้มันค่อยๆ ปรับตัวนิดนึงนะครับ อันนี้ผมขันไว้ต่อเนื่องเลยนะครับ ทางที่ดีควรจะเว้นระยะสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราคลายกลับมาเป็นปกตินะครับ เราก็ขันขึ้นมา นะฮะเสียงบัสก็จะหายไปพอคอมันตรง แต่ถ้าเกิดเราดีดแรงๆเนี่ยก็อาจจะมีเสียงตีเฟกดังออกมาบ้างสักนิดนิดหน่อยๆนะฮะ อะไรนะ แต่ว่าโดยภาพรวมประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับ กดง่ายเล่นสบายนิ้วครับ ทีนี้ ถามว่าคอกีตาร์เรามันจะงอ ได้อย่างไรนะครับ ก็คือบางที อาจจะเกิดจากสภาพอากาศบ้าง เกิดจาก การที่เราใช้สายเบอร์ใหญ่ แล้วเราตั้งสายมาตรฐานนะครับ ก็คือไม่ได้ดับสาย สายเบอร์ใหญ่เนี่ยแรงดึงของสายก็จะเยอะ มันก็อาจจะดึงให้คอกีตาร์เรางอได้นะครับ งั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนสายเบอร์ใหญ่บางทีเราอาจจะต้องมาเช็คคออีกทีหนึ่ง ว่าคอเรามันงอหรือเปล่านะครับ ถ้างอก็พยายามตั้งให้ตรง อะไรอย่างนี้นะครับ หรือบางทีอาจจะบางทีเราตั้งสายไม่เป็นนะครับ เราหมุนตึงเกินมาตรฐานของมัน มันก็ทำให้แรงดึงของสายที่มีต่อคอเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย มันก็มีผลให้คอเรางอมาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคอกีตาร์โดยปกติสมมุติ เราตั้งอยู่แบบไม่มีสาย คอตรงเป๊ะพอเราใส่สายปุ๊บตั้งสายปกติปุ๊บ มันก็จะมีแรงดึงของสายที่ทำให้คองอมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ทีนี้ลองไป เช็คกีตาร์ที่บ้านดูนะครับ กดแต่ละเฟสนะฮะแล้วดู เรื่องตรงนี้ถ้าเกิดว่ากดลงไปได้เยอะแสดงว่าท่านต้องแก้ไข แล้วนะครับเพื่อให้กีตาร์ของท่าน ได้โน้ตที่มัน ค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับบางทีคองอเนี่ยมันทำให้โน้ตมันเพี้ยนด้วย เล่นยากด้วยนะครับ โอเคครับผม